รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถรุ่น ยอดฮิตในยุคเก่านะคะ รถ Toyota สามห่วงค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน สามห่วงทนหายห่วงค่ะ รถยนต์ปี เก้าห้า นะคะ ราคาสุดประหยัด สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ดูจากรูปนี่สภาพยังดีอยู่เลยนะคะทุกท่านเมื่อเทียบกับอายุของตัวรถแล้วนะคะ ภาษี หกเก้า ค่ะ แอร์เย็นเกียร์ดีหน้าหลังเดิมๆด้วยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ค่ะ เบนซินนะคะ ทนทานหายห่วง ภาษีพรบ หกเก้า สนใจคันนี้รถอยู่แถวป่าซางค่ะ จังหวัดลำพูนนะคะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ท่านติดต่อผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ทั้งหมดนะคะ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ